กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ อยู่กับจิมมี่ชวนชิมอีกแล้ว มื้อนี้วันศุกร์ค่ะพี่น้อง วันศุกร์วันที่ 1 เป็นจังไดเนาะ ถืกหวยกันบ่พี่น้อง แต่อยากจะบอกว่าน้องจิมมี่บ่ถืกนะคะ มื้อนี้ถืกกินค่ะ ศูนย์หลาย เว้ย ศูนย์ ซื้อเลขบ่เคยถืกนำเพิ่นจักเทื่อ จักเป็นหยัง อัน เขาเอิ้นอีหยังอะ อันมันเสียดไปเฉียดมาอยู่หั่นนะพี่น้อง บ่เป็นหยังมื้อนี้ นี่มาเลย บ่ได้กินเลขก็กินเนื้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ซอยจุ๊ก็ซอยจุ๊ มันน่ากินแท้พี่น้อง เสียดายบ่มีตับ อยากให้ผู้ขายเลขอยู่พี่น้อง <laughs> อยากให้ผู้ขายเนื้ออยู่ โอ้ย ประสาทแล้วบัดที่นี่มาเลยค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลามากินเลยค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง อันนี้มีต้มขมนำเด้อพี่น้อง มีต้มด้วยนะ นี่ มีต้มด้วยนะ ต้มเปื่อยแบบต้มขมๆ อะเนาะ มันรสมันปังนะ ซดน้ำแบบ เดี๋ยวจะซดให้ดูนะ นี่ อันนี้อะไรเอ่ย อุ้ย อันนี้ ค่อยอยากกิน ขมสุดๆ ขมแบบ ขมแบบขมอลังการมาก ชิ้นแรกของเรา ใส่มือเลยค่ะพี่น้อง ว้าย ลืม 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 พี่น้อง แป๊บนึง แป๊บนึง ว้าย ขออนุญาตจิบน้ำชาก่อนเด้อ ก่อนกินพี่น้อง มันจังลองคอเนาะพี่น้องเนาะ อ้าย ชื่นใจค่ะ มาเลยค่ะ นี่ซอยจุ๊เรากินต่อเลยนี่ โอ้ย แซ่บ ไม่อยากกินแล้ว แซ่บ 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 แซ่บดีมาก สุดๆ แปลกบ่มื้อนี้ ขออนุญาตสวยหน่อยเด้อมื้อนี้ เอ้ย สวยบ่ สวยไหมคะ ถ้าอยากให้สวยเม้นต์หน่อยนะคะ ว่าอยากให้แต่งตัวแบบนี้มาทุกวันจะได้มาแบบสวยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ไดเอทนะคะ พี่น้อง ก็ผอมขึ้น หุ่นบางร่างเล็กขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากอวดหุ่นนะ เอ้ย ตั้งใจกินข้าวก่อน ห้าขวดสูไม่ได้กินหรอกข้าวมื้อนี้ อ้างแต่หุ่นเจ้าของ ตับไม่มีนะคะ ตับเดี๋ยววันอื่นก่อนเนาะ เดี๋ยววันหน้า เดี๋ยววันหน้าจุตับสู่กินเนาะพี่น้อง มื้อนี้เอาแบบเป็นเนื้อก่อน ผักก็มีหลากหลายเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง อันนี้บักถั่ว ถั่วพลู มะระ มะเขือพวง เนื้อมันดีมาก ทุกคน เนื้อมันดีจริงๆ อร่อยสุดๆ คันบ่กินกับข้าวย้านแสบท้องนะคะทุกคน ให้อภัยนำเด้อ ขอโทษขออภัยคนบ่กินดิบนะคะพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ แซ่บคือเก่า โอ้ย มีความสุขหลาย เผ็ด ข้างตอน สุดยอดค่ะ นี่ โอ้ย เสียงหย่ำดังกักกัก ชอบ โอ้ย อันสีขาวนี่บ่แซ่บส่ำอันนี้เนาะ บ่แซ่บส่ำอันสีดำ อีกคำก่อนพี่น้อง ไปแล้ว มันหมดเวลา มันลงบ่คลิปบ่ได้ โอ้ย ไปแล้วครับพี่น้อง บ๊ายบาย พ้อกันใหม่มื้อหน้านะคะ สวัสดีครับ